เริ่ม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ลองซื้อที่ตรวจ covid มานะคะเขาเรียก antigen test อะไรนี่แหละ ซื้อมาสามร้อยแปดสิบบาท เรามาลองดูกันนะคะ ว่า ทำยังไง อันนี้เขาบอกว่าเป็นกระบอกใส่นะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นข้างในจะเป็นตัวเทส และนี้เป็นที่เราใช้สวอปจมูกนะคะ เราก็มาดูก่อนเขาจะมีจริงๆแล้วเขามี คิว อาร์ code ให้นะ อันนี้ เพื่อจะสแกนดูวิธีการ สวอปนะคะ อันนี้เราก็เขาบอกให้จิ้มไปครึ่งนึง เดี๋ยวเราแกะนี้ก่อนเนาะ ตื่นเต้นนะคะ มือจะสั่นนิดหน่อย นี่ค่ะ เห็นไหม อืม เราก็ เริ่มเลย ตื่นเต้น มือสั่น <laughs> นี่ค่ะเราจะแกะออกอย่างนี้ ด้านหัว แกะ เราก็แยงเข้าไปครึ่งเท่านี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ นะคะ เขาบอกว่าให้อยู่ประมาณสิบวินาทีนะหมุนซ้ายหมุนขวา ในนั้นน่ะ พอยังเหรอ พอยัง
อีก เข้าไปให้สุดอ่ะ
สุดแล้วน้ำตาไหลแล้ว พอยัง
อืม
ได้ นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เราก็แกะนะ ตาเล็ดเลยอ่ะ
หมุนหมุน
เขาบอกว่าบีบปลายแล้วก็หมุนหมุน น้ำตาร่วงเลยดูสิ หมุนหมุน ให้ที่เราแยกเข้าไปอ่ะ ออกมาเนาะ <laughs> ตาไหล โอ๊ย นี่ขนาดแยกเองนะ
เอาแล้ว
พอละ
เอาใส่ เอาหัวปิด
นะ ต่อไปเลย
ไม่ต้องสต็อป
อ่ะนี่นะคะแบบ อึ๊บ
เขย่าเลย
เขย่าเหรอค่อยเขย่า
เขย่าหน่อยนึง
นะคะ นะคะ หยดนี่ประมาณสามหยด หนึ่งสองสาม จะแถบจะขึ้น ตรงนี้นะคะเราต้องรอลุ้น
มาลุ้นกันท้องไม่ท้อง
อืม แต่ปั๊บนะคะ รอลุ้นดู มันจะขึ้น อืม
ลุ้นลุ้นลุ้น
ขึ้นขีดเดียว ขีดเดียวแต่ก่อนนะเราจะดู โอ้ยน้ำตาไหล
ขึ้นขีดแรกใช่ไหม
ใช่แหละ
อ่ะโผล่มาดูหันมาดูหันมาให้กล้องดู
ขึ้นอย่างนี้นะคะ
มองไม่เห็นอะ ไม่เห็น
ต้องซูมก็ได้ไหม
ไม่โฟกัสอะ
อ่ะเรารับก่อนทำเอง
ได้แล้ว
ทุกคนคะดีใจมากเลยเขาบอกว่าขึ้นตัว C นะคะ ถ้าขึ้นตัว C อ่ะก็คือขีดเดียว นะคะนี่ทุกคน นะ ตัว C คือผลเราไม่ติดเชื้อนะคะถ้าขึ้นสองขีดปุ๊บจะถือว่าผลเป็นบวกค่ะเราจะติดเชื้ออันนี้เรารอดแล้วค่ะทุกคน แต่เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าเกิดจะนี่ก็คืออีกประมาณ ห้าวันหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือเรา เคยเป็นผู้มีภาวะเสี่ยงนะคะคือเจอพี่ผู้ติดเชื้อที่เขาแจ้งว่าเขาติดเชื้อมาเนี่ยเออมาแล้วห้าวันเราก็เลยลองเทสตรวจเพราะเคยอ่านในอินเทอร์เน็ต พอเคยอ่านในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า ถ้าเราจะให้เห็นผลก็คือต้องตรวจหลังจากที่เรารับเชื้อมาแล้วห้าถึงสิบวัน ใช่ไหมคะอันนี้คือเราอยู่ใกล้ชิดเขามาแล้วห้าวันคือตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะก็ไปเจอพี่เขามาอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบแปดนะคะ ก็คือผ่านไปแล้วห้าวันก็เลยลอง test ดู อันนี้นะคะก็คือผลออกมา เป็น ขีดเดียวเป็นลบนะคะทุกคนดีใจมากเลยแต่เดี๋ยว อีกห้าวันก็ไป จะอาจจะต้องเสียตังค์ลองซื้อมาใหม่ก็คือผ่านไปแล้วสิบวันเลยอย่างเงี้ยนะคะก็ตอนนี้ก็ยังทานยาทานพวกวิตามินอะไรบำรุงร่างกายอยู่เสมอ ก็จะพยายามไม่ขาดจะต้องดูแลรักษาตัวเองนะคะทุกคน การที่ไม่มีเชื้อในร่างกายเป็นลาภประเสริฐมากตอนนี้ดีกว่ามีเงินทองมากมายนะคะทุกคน นะคะทุกคน นะคะ แล้วเดี๋ยวเราคราวหน้าเราจะมาดูของคุณผู้ชาย คุณผู้ชายยังไม่ได้ตรวจ คือคุณผู้ชายเนี่ย เขาออกไปทำงานทุกวันแล้วเขาก็แบบว่ามีภาวะเสี่ยงเดี๋ยวเราจะไปซื้อคุณผู้ชายมาตรวจบ้างนะคะ ทุกคน อืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราหมูตุ๋นขนุนหนังสองคน ตัวอ้วนสองคนนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนรอดพ้นจาก covid นะคะ เราก็กลับมามีความสุขกันได้เหมือนเดิม สู้ๆนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ ทุกคนคะพอเราทำการตรวจเสร็จแล้วนะคะ เขาบอกว่าพวกนี้ก็จะเหมือนเป็น พวกอุปกรณ์ติดมีแบบติดเชื้อนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นอุปกรณ์มีเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องเก็บใส่ถุงให้ดีนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ติดนะ
ติดหรือไม่ติดก็ต้องเก็บให้ดี
ใช่ ถ้าติดหรือไม่ติดเราก็ต้องเก็บให้ดีเพราะว่ามันเหมือนเป็นเชื้อโรคจากตัวคนมันมีเสมออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราเก็บในถุงให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เรายังไม่อยากเก็บอะเราอยากไปเป็นที่ระลึก <laughs> นะคะเราเก็บใส่ถุงนี้ เพราะเราอาจจะต้องไปยืนยันกับที่ทำงานบ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคน ค่ะ เราจะใช้ปืนนะคะ อัดเข้าไปนะ ฆ่าเชื้อซะเลยทุกคน อ่า นะคะ ก็ปิดให้เรียบร้อยเนาะเราจะกลับทิป ดีไหมดี มันเป็นอุปกรณ์ที่แบบใช้ตรวจเชื้อโรคอะเนอะเราก็ต้องระวังนิดนึง ต่อให้เราไม่ติดก็ตาม เราก็ต้องระวังเพื่อคนอื่นนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ